สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจ Kon Surin Tamdee วันนี้ ทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee ได้เดินทางมาที่อำเภอศรีขอตำบลกุดหวาย วันนี้เราได้ทราบข่าวว่าท่านนายกสมปองจัดการอบรมอปพรวันนี้ครับท่าน ที่ว่าอบรมอปพรวันนี้มีอะไรบ้างครับเชิญผ่านจาก เพจ Kon Surin Tamdee ได้เลยครับท่านนายก
นะครับในเรื่องของการฝึกอบรมทบทวนอปพรนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าอปพรนั้นต้องมีการพัฒนาทักษะ และเป็นการเพิ่มความรู้ให้กับคณะทำงาน เราจะเห็นว่าภัยทุกวันนี้เนี่ยมี มีสารพัดที่ภัยที่เกิดเป็นภัยสาธารณภัยในพื้นที่ในรอบๆไม่ใช่เฉพาะแต่ในเมืองใหญ่ๆข้างนอกของเราก็มีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ อบต.กุดหวายของเรานั้นจะให้ความสำคัญกับอาสาสมัครทุกกลุ่มที่ ที่เป็นแรงหรือว่าเป็นกำลังสำคัญในการทำงานให้กับทางองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลนั้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่เรามาพัฒนาเพิ่มศักยภาพให้กับคณะทำงาน นะครับของศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของอบต.กุดหวาย นะครับวันนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมดหกสิบนายนะครับของอปพร นะครับนั่นก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนว่าในกรณีที่มีเหตุหรือภัยต่างๆนั้นเรามีบุคลากรที่สามารถที่จะคอยดูแลช่วยเหลือแล้วก็ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ในทุกรูปแบบครับ
โครงการอย่างนี้จัดทุกปีหรือเปล่าครับ
จัดทุกปีครับทุกปีครับมันก็จะมีในเรื่องของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ทุกปี
อาสาสมัครจิตอาสาภัยพิบัติอะไรพวกนี้ก็จะมีนะครับในเรื่องของ อาสาสมัครสาธารณสุขเราก็เพิ่งพัฒนาศักยภาพอบรมแล้วก็ให้ความรู้ก็ก็ก็อีกไม่ในเดือนหน้านี้ก็จะ เริ่มอบรมแล้วและอีกส่วนหนึ่งของพัฒนาศักยภาพในเรื่องของแกนนำผู้สูงอายุเราก็เพิ่งให้ความรู้ให้การอบรมเสร็จแล้วก็ได้พาไปศึกษาดูงานด้วยนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่นิคมคำสร้อยแล้วก็ศูนย์พัฒนาและส่งเสริมนะครับคุณภาพชีวิตที่จังหวัด นะครับนครพนมนะครับเพิ่งกลับมาเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย นะครับนั่นก็คือการให้ความสำคัญและอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของ ของเยาวชนเองเราก็มีการการอบรมให้ความรู้แล้วก็ในส่วนต่างๆก็เราจะให้ความสำคัญทุกกลุ่มนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายเนี่ยนะครับเราดูแลทุกกลุ่มวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาสาสมัครต่างๆก็จะให้ ให้ความรู้นะครับในเรื่องของการอบรมให้ความรู้อยู่ตลอดเป็นประจำนะครับทุกๆปีครับ
ผมก็ดีใจครับเพิ่งมาเห็นเป็นอบตแห่งแรกที่มีตู้ เอ ที เอ็ม ครับท่านเชิญครับ อันนี้ตั้งนานหรือยังครับท่าน
อันนี้นะครับเพิ่ง มาตั้งได้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับเราขอ
อันนี้ฝากถอนได้ใช่ไหมฝากถอนได้
ครับ ไม่ไม่ฝากไม่ได้ครับมีแต่ถอนถอนอย่างเดียวครับ
อ๋อถอนอย่างเดียวถอนอย่างเดียว
ก็อีกส่วนส่วนหนึ่งในเรื่องของตู้ เอ ที เอ็ม นี่ก็ต้องขอขอบคุณทางออมสินแหละนะครับที่
ครับผม
ที่ได้ได้ ได้เข้าใจนะครับถึงอบตที่อยู่รอบนอกเพราะว่า ของอบตกุหวายนี่เป็นอบตที่ห่างจากตัวอำเภอนะครับในการที่พี่น้องจะเดินไป ไปเข้าไปในตลาดแล้วก็ไปกดบางทีนะครับในเรื่องของผู้สูงอายุเองก็เหมือนกันนะครับบางทีก็ฝากลูกฝากหลานไป ก็เงินกลับมาไม่ถึงผู้สูงอายุอย่างเงี้ยก็เลยขอความอนุเคราะห์จากทางออมสินได้เอามาติดตั้งให้เพราะผู้สูงอายุก็จะได้มานี่และอีกส่วนหนึ่งก็คือได้มาเยี่ยมได้มาเจอกันด้วยได้แวะหานายกได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ต้องขอบคุณ
ผมก็ว่ามันเป็นโครงการดีๆหมายถึงว่าถ้าเราไม่มีใครที่จะทำให้คนเฒ่าคนแก่เราก็ผ่านหอกระจายข่าวเจ้าหน้าที่ของเรามี ไปปรึกษาไปขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่มากดให้
ครับครับได้ได้
ครับมันก็จะสะดวกขึ้นครับพี่น้องโครงการดีๆอย่างนี้อย่างนายกสมปองกุดหวายทำนะผมผมไปมาหลายหลายตำบลหลายอำเภอนะ ยังไม่เห็นโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นเลยเราเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกที่ตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับเราก็จะขอจบการสัมภาษณ์ท่านนายกเพียงเท่านี้เพราะท่านจะไปเปิดงานด้านในฮะอปพรเชิญด้านในห้องประชุมครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ว่าเลย โอ้ข้างมากเลย
ครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับขอพระ นายสมปองพงบุญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายประธานในพิธี กับผมนายสาธิตจิตเจริญปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนศักยภาพ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพลตำบลกุดหวาย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ กระผมใคร่ขอนำเรียน การจัดทำโครงการโดยสังเขปดังนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการ หนึ่ง เพื่อให้สมาชิกอปพล มีความรู้ความเข้าใจ ในบทบาทหน้าที่และภารกิจเกี่ยวกับงานอปพล และแนวทางการทำงานในรูปคณะกรรมการประสานงานและการพัฒนาศูนย์อปพล สู่ความเข้มแข็งที่ยั่งยืน สอง เพื่อให้สมาชิกอปพล มีความรู้ความเข้าใจ ทักษะความสามารถในเรื่องการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประเภทต่างๆ ถูกต้องตามหลักวิชาการ สาม เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือภาคประชาชน ให้เข้ามามีส่วนร่วม ในกระบวนการช่วยเหลือป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในชุมชนท้องถิ่น ของตน เป้าหมาย อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนประจำศูนย์ กู้ชีพ สถานที่ในการดำเนินงานคือองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการฝึกอบรม ทบทวนศักยภาพอาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตำบลกุดหวาย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญครับ
เลขานายก องค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย ท่านปลัดสาธิตจิตเจริญ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายท่าน หัวหน้าส่วนผอ.กอง พนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย พี่น้องอปพลที่ เคารพรักทุกท่าน วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการ ฝึกอบรมทบทวนพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือว่าอปพล นะครับของศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ตำบลกุดหวาย เราจะเห็นว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนั้น นะครับพี่น้องอปพลนั้น นะครับเป็นกำลังที่สำคัญ กำลังอีกส่วนหนึ่ง ในการที่จะขับเคลื่อน ในงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับท้องถิ่น ผมเองในนามของผู้อำนวยการศูนย์ นะครับของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องอปพลทุกท่าน นะครับที่ได้ช่วยเหลือขับเคลื่อน ในการทำงาน ด้วยดีเสมอมา จากการกล่าวรายงานของ ท่านปลัดซึ่งในฐานะ เจ้าหน้าที่ ประจำศูนย์หรือว่ารอง นะครับผู้อำนวยการศูนย์ในฐานะที่ เป็น หัวหน้าส่วนของฝ่ายราชการนั้น จะเห็นว่าในวัตถุประสงค์หลักนั่นก็คือในเพื่อเป็นการเพิ่มพูนศักยภาพ นะครับของพี่น้องอปพร ให้มีขีดความสามารถ และได้มาทบทวน นะครับเพื่อสามารถที่จะขับเคลื่อนงานทำงาน นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ การอบรมนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ในเรื่องของการที่จะพัฒนาคน เขาบอกว่าคนนั้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติ เพราะส่วนมากอาสาสมัครของเรานั้นจะอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติการเผชิญเหตุการระงับเหตุ และการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย โดยเฉพาะภัยที่เกิดจากธรรมชาติ ภัยที่เกิดจากมนุษย์ นะครับ ซึ่งก็มีสองหลักการ ภัยที่เกิดจากธรรมชาตินั้นถึงฤดูกาลที่จะต้อง อาศัยท่านทั้งหลายในเรื่องของการตระเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นในช่วงลมช่วงฝน อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ภัยที่เกิดจาก น้ำมือของมนุษย์ เนี่ยเป็นภัยที่สำคัญ โดยเฉพาะไฟไหม้ เผาป่า แต่เขตพื้นที่เราเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่เราไม่ค่อยได้เผชิญเหตุในเรื่องพวกนี้ แต่ในหลักสูตรในการฝึกอบรมนั้นจะต้องสามารถที่จะ พัฒนาตนเองมีความรู้ในทุกๆเรื่อง วันนี้เราจะเห็นว่า นะครับเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับการฝึกอบรมนั้น นะครับ เราจะเห็นมีทั้งในเรื่องของเครื่องดับเพลิง มีในเรื่องของเครื่อง ถังฉีดยาฆ่าหญ้า อันนี้ไม่ใช่ให้ท่านไปฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าหญ้าให้กับชาวบ้านนะ อันนี้ไว้สำหรับในเรื่องของการระงับเหตุไฟไหม้ที่พ่นออกไป นะครับ เป็นไฟป่าอะไรประมาณนี้ ส่วนมากของเราจะเป็นป่าอ้อยทุ่งนา นะครับ นั่นคือในส่วนของ การอบรมหลักสูตรของการอบรมในเชิงปฏิบัติ และอีกส่วนหนึ่งก็คือการระงับเหตุ ระงับเหตุนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะวิวาท นะครับ นอกจากกำลังเจ้าหน้าที่แล้วส่วนมากปัจจุบันนั้นเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ที่มาควบคุมงานก็ต้องมาอาศัยกำลังอปพร นะครับในพื้นที่ ของท้องถิ่นนั้นๆในการที่จะช่วย เพราะถือว่าอปพรเป็นคนในพื้นที่แล้วก็รู้จัก กับกลุ่ม นะครับที่จะมา ในเรื่องของการ มาร่วมงานมาเที่ยวงานอะไรต่างๆที่ท่านได้มีหนังสือแต่งตั้งไปในการปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้ง นะครับต่อมาในความรู้ความสามารถความเข้าใจในการ นะครับในทักษะและความสามารถ ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย อันนี้ทักษะเป็นเรื่องที่สำคัญ ในการฝึกอบรมเป็นเป็นการฟื้นฟูทักษะ เป็นการ ถ้าเป็นพูดภาษาบ้านๆเขาบอกว่าถ้ามีดก็ต้องได้เอามาลับคม นะครับเพื่อที่จะพร้อมใช้งาน เพราะฉะนั้นการเพิ่มพูนความสามารถทักษะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องพยายาม นะครับที่จะรับความรู้โดยเฉพาะในหลักการความรู้ใหม่ๆซึ่งมันมีเคสมีเหตุใหม่ๆที่ทางคณะวิทยากรได้รับความรู้มาแล้วก็มาฝึกอบรมพวกเรา ก็ฝากนะครับว่าการอบรมแต่ละครั้งมันอาจจะมีเรื่องเดิมบ้างเรื่องใหม่บ้าง ในการที่จะรับข้อมูลต่างๆนั้นได้ นะครับหนึ่ง จะต้องทำตัวให้เปรียบเสมือนน้ำที่มัน พร่องแก้วน้ำที่มันครึ่งแก้ว มันจะสามารถรับการถ่ายทอดความรู้ได้ตลอด แต่ถ้าหากตราบใดที่เราบอกว่าวิทยากรให้ความรู้แล้วไอ้นั่นก็รู้แล้วไอ้นี่ก็รู้แล้ว นั่นคือเป็นหนึ่งเสมือนน้ำที่มันล้นแก้วมันไม่สามารถรับความรู้ใหม่ๆได้ การฝึกอบรมในครั้งนี้ นะครับในเรื่องของการเผชิญเหตุการเผชิญเพลิงต่างๆในเรื่องของการสู้กับไฟวันนี้ท่านจะได้มีหลักสูตรที่ในเรื่องของการอบรมที่ที่เต็มที่ ก็ขอให้ท่านได้นำความรู้ความสามารถ แล้วก็เพิ่มพูนความรู้ในครั้งนี้เนี่ยไปปรับใช้ ไปไว้ นะครับในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของการป้องกันพัฒนาตนให้มีความรู้และมีความพร้อมเสมอ สิ่งที่สำคัญนั้น ก็คือในเรื่องของ การ เข้าใจในเรื่องเหตุต่างๆที่เราจะไประงับเหตุเนี่ยเราต้องเข้าใจมันก่อน ว่าเหตุมาแบบนี้เราจะทำยังไง หลักสูตรอาจจะ เข้มข้นบ้างไม่เข้มข้นบ้างแต่พวกเราต้องพยายามที่จะเข้าใจให้ได้ นะครับ ปกตินั้นการทบทวนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนั้น บางที่เขาอาจจะไปทบทวนในค่าย แต่ของเรานอกเนื่องจากว่าพี่น้องอปพรนั้นต่างก็มีภารกิจนะครับ ที่ช่วงนี้ทุกคนก็หว่านข้าวด้วยเนาะนะครับ ก็ให้มาฝึกอบรมกันที่นี่ เชิญวิทยากรมาให้ความรู้นะครับ สองวันกับการอบรมในครั้งนี้นะครับ ขอให้พวกเราได้เพิ่มพูนความรู้ให้ได้มากยิ่งขึ้นไป การระงับเหตุนั้นอยู่ที่สมาธิอยู่ที่การวิเคราะห์นะครับ รถชนกันทำยังไงก่อน รถแก๊สคว่ำเนี่ยจะทำยังไงก่อน เขาก็จะมีวิธีบอก เราต้องเข้าใจในเรื่องเหตุต่างๆ นั่นคือเป็นหัวใจในการ การทำงานนะครับ สมัยก่อนเขาบอกว่าเตือนมีภัยให้สังเกตระงับเหตุอย่างมั่นใจฟื้นฟูและกู้ภัยคือหัวใจของอปพรนั่นคือเวลาเราจะระงับเหตุเราต้องเข้าใจนะครับ ว่าเราจะทำอะไรก่อน ในขณะที่ไฟกำลังจะลุกไหม้นั่นนี่นู่นระงับเหตุเราจะระงับแบบไหน อันไหนที่มันระงับได้ก่อน อันไหนที่จะต้องช่วยเหลือก่อน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่ในการที่จะช่วยเหลือคน เราต้องมีสมาธิและมีความเชื่อมั่นของตัวเองก่อน ไม่ใช่ในการประสานไปเจอคนหกล้มอยู่กลางทาง ขาหักบิดเบี้ยวเลือดไหลท่วมไปหมด โทรประสานกู้ชีพกู้ภัยก็โทรไม่ถูก อย่างเงี้ย คิดหาเบอร์ใครก็โทรไม่ได้ โทรไปโทรมาโทรผิด ใช่ไหมฮะ เหมือนกับท่านรองแถวท่านก็จะโทรเลย หนึ่งเก้าหกไปเลย ใช่ไหม เนี่ยคือสมาธิของคนเรา ปกติก็โทรอะไร หนึ่งหกหกเก้า ใช่ไหมท่านไกรวิทย์ เนาะครับ แล้วเนี่ยท่านรองแถวโทร หนึ่งเก้าหกหก เลยนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าสมาธิสติมันต้องมา เนี่ย <laughs> เนี่ยรองผู้อำนวยการศูนย์เนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าระงับคือมีเหตุแล้วตั้งสติไม่ได้ ก็สับสนกันเนี่ย คนที่กำลังจะรอดก็กลับกลายไม่รอดก็ได้ เพราะประสานผิดนะครับ ไม่รู้หนึ่งเก้าหกมันไปตกตรงไหนอะไรยังไง ใช่ไหมครับ เนี่ยเขาบอกว่าคนเราต้องมีสติ และที่สำอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของภาคีเครือข่าย ภาคีเนี่ยมันเป็นเรื่องกลไกในการทำงาน ถ้าพูดภาษากันแบบบ้านๆเขาบอกว่านกมีขนคนมีเพื่อน อย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องมีพรรคมีพวก เอออย่างน้อยๆได้รู้จักคุณครูชายแดนนะครับ คณะวิทยากรนี่มาก็เครือข่าย ถ้ามีการอบรมรวมกันปกติถ้าเป็นหลักสูตรจัดตั้งเนี่ยกอบแก้วเขาก็จะฝากกับเราด้วยแต่ของเราเป็นทบทวน นะครับมันก็จะมีเครือข่ายเชื่อมโยงกันไปอ่ะตำบลข้างเคียงรู้จักกันรู้จักกันอันนั้นรู้จักคนนี้ก็รู้จัก นั่นคือการขยายภาคีเครือข่าย เวลามีเหตุก็ประสานกันได้ง่ายเอ้าตำบลข้างเคียงมาช่วย เพราะฉะนั้นการทำงานพวกนี้มันจึงต้องมีพรรคมีพวกมีภาคีเครือข่ายที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการขับเคลื่อน นะครับต้องขอบคุณทางพี่น้องอปพล ที่เคารพทุกท่าน มีทั้งตัวแทนที่เป็นผู้นำหมู่บ้านตัวแทนที่เป็นทางฝ่ายปกครองตัวแทนที่เป็นทั้งทางสอบตอสม หลายท่าน นะครับที่ได้เสียสละเวลาแล้วก็พี่น้องอปพลที่เคารพทุกคนได้เสียสละเวลามาฝึกอบรมในครั้งนี้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย ขอบคุณในส่วนงบประมาณ ที่ได้จัดสรรและให้ความสำคัญกับคณะอปพล ในปีหน้าก็อาจจะไม่มีการทบทวนก็อาจจะมีโครงการพัฒนาศักยภาพ นะครับอบรมพัฒนาศักยภาพแล้วก็มีการพาไป ดูงานดีไหมฮะ ดีไหม ตอบเหมือนไม่ใช่อปพลเลยหิวข้าวหรือเปล่า นะครับ ผู้สูงอายุเขาเสียงเนี่ยดังกระหึ่มแล้วเนี่ยที่จะทะลุเนี่ยเพราะเสียงผู้สูงอายุเลยทะลุ นะครับ ถามว่าดีไหมครับดีครับอปพลเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมเสียงสั้นๆนวลๆฟังชัดๆเพราะฉะนั้นในการทบทวนในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณคณะผู้บริหารขอบคุณคณะวิทยากร วันนี้ขอบคุณทางนักข่าวจากช่องจอมไม่รู้มาแบบไหนถึงได้มาที่นี่ นะครับ พญาเหยี่ยวเหยี่ยวข่าว นะครับปกติจะทำแต่ทางฝ่ายทหารทางช่องจอม วันนี้ถ้ารู้ว่ามาเนี่ยผมอาจจะเลทกว่านี้นิดหน่อยก็ได้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับและท้ายสุดนี้ นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้กับคณะอปพล นะครับตลอดจนคณะวิทยากรพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับที่ร่วมฝึกอบรมในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับจงเป็นผู้ที่มีจิตอาสาแล้วก็ทำงานให้กับชุมชนอย่างเต็มที่แล้วก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปกปักรักษาคุ้มครองของภัยให้กับพี่น้องอปพล อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน นะครับศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของอบต.กุดหวายจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการ นะครับฝึกอบรมทบทวน นะครับพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน นะครับ อบต.กุดหวายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
จุปะมานะรองผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนครับ ท่านต่อไปท่านเลขานุการเกษมรักโกษาเลขานุการองค์การบริหารนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายครับ ท่านต่อไปนะครับท่านปลัดสาธิตจิตเจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ด้านหลังนะครับคุณนางอารีพลทานะครับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะครับ นายกิตติชัยมนทองเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ครับ นะครับและกับผมพันใจบุญเหนือคางคำเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยมันตามผมไล่สวยมากเลย
ไม่ใช่พญาเหยี่ยวอายเขา เพจคนสุรินทร์ไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยววิดีโอตามหลัง
อย่าไปลงข่อยหลายข่อยบ่แม่นคนมักออกสื่อ
หน้าจอครับ
ชายแดนแอนทองครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากสถาบันพัฒนาบุคลากรนะครับด้านงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับท่านต่อมานะครับนายสมศักดิ์จันดาครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับจากสถาบันพัฒนาบุคลากรนะครับ ท่านต่อไปนะครับนายธาราตุรารักษ์ครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากสถาบันพัฒนาบุคลากรด้านงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านต่อไปนะครับนางสาวสุภตามนทองจิตอาสาเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ
เรียนท่าน สมปองพงบุญนะครับผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน องค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย นะครับที่เคารพนะครับท่านรองผู้อำนวยการศูนย์ตลอดจนท่าน เลขานุการศูนย์นะครับอปรแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์นะครับท่านสาธิตนะครับกิจเจริญแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่น้องที่เคารพรักครับสวัสดีครับ ก็ นะวันนี้ไม่นับวันกลับไม่คิดหมดหรือยัง หมดแล้ว <laughs> นะก็หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของทฤษฎีถือว่าเรามาเกลาแล้วกัน นะ ระแงงกับกุดหวายเนี่ยผมผ่านประจำแหละเส้นนี้นะเพราะสิ่งหนึ่งที่เราต้องใช้ร่วมกันก็คืออ่างลำพอก นะตอนนี้นะก็กำลังดำเนินการขุดนะขุดตั้งแต่นู่นแหละนะฝั่งบ้านลำดวนไล่มาจนถึงสมบูรณ์ทฤษฎีต่อไปก็ขุดมานี่เสร็จนะครับถนนหนทางเริ่มเจริญขึ้นนะเราต้องช่วยกันนะ เมื่อมีการพัฒนานะในแหล่งน้ำตรงนี้ต่อไปแฟนเนี่ยไปปลุกเรียกพ่อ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 ปกติจะตื่นตีห้าไปปลุกเรียกก็ สะเดือแล้วแข็งแล้วนะเพราะเพิ่งอ่า อ่า
ท่านผู้นำชุมชนนะครับขอให้พี่น้องอปพรนะครับไป นะครับถือผ้าไตรนะครับในงาน นะครับ ศพงานฌาปนกิจศพต่างๆนะครับเราก็จะ เพื่อเป็นแนวทางเดียวกันเราก็จะทางคณะวิทยากรก็จะถ่ายทอดความรู้นะครับว่าเข้มแข็งนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในงานด้านต่างๆนะครับที่ได้รับมอบหมายจากทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ศูนย์อาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับตำบลกุดหวาย นะครับที่สั่งใช้นะครับพี่น้องอปพรนะครับตำบลกุดหวาย นะครับนี่คือคร่าวๆนะครับถึง ตารางการปฏิบัตินะครับอีกสองวันนะครับในการดำเนินการนะครับฝึกทบทวนศักยภาพให้กับทุกๆท่าน นะครับเดี๋ยวรอท่าน ทางคณะผู้บริหารสักครู่นะครับ เดี๋ยวท่าน
พอรอ รูปไม่หล่อแต่น้ำใจดี
รูปไม่หล่อแต่น้ำใจดี
ใครรักอปพรดังๆ
ใครรักอปพร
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 จะให้พ่อมาสู่ขอทันที
จะให้พ่อมาสู่ขอทันที
งานก็ต้องเป็นงาน
งานก็ต้องเป็นงาน
เสร็จจากงานเราก็มาทานเหล้า
จากงานเราก็มาทานเหล้า
บันเทิงรื่นเริงใจเรา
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 ตกเย็นกินเหล้าตอนเช้าทำงาน
ตกเย็นกินเหล้าตอนเช้าทำงาน
ในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ให้ทัน นะแต่ในวันนี้นะครับเราก็มาเอาในเรื่องของที่ใกล้ตัวก่อน อย่างเช่น